ในกรณีเรื่องธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งการขูดเกลานั้น เป็นสิ่งที่ พวกเราทั้งหลายเนี่ยควรจะทราบเอาไว้ว่า ธรรมะแบบไหนหรือธรรมชาติของคนแบบไหนนะ ที่ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะต้อง ขัดเกลา นะเราจะต้องละเราจะต้องเว้น นะ คำว่าสัลเลขธรรมก็คือ แปลว่าธรรมที่เป็นเครื่องขูดเกลา บางครั้งเราเข้าสมาธิได้ ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่เราคิดว่าอันเนี้ยเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาแล้วแต่พระองค์บอกว่ายังไม่ใช่ แล้วอะไรเล่าคือธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลา พระองค์ก็เลยอธิบายถึงธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลา เช่นว่าการ เห็นคนอื่นเขาพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดเท็จ เราก็จะไม่ทำก็คือฝืนจิตฝืนใจของเรา ไม่ทำไปตามอกุศลต่างๆที่ผู้อื่นเขาทำกันตัวธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานั้นจึงเป็นสิ่งที่ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยได้ตลอดเวลาเลย นะการผูกโกรธก็ดีการลบหลู่คุณท่านก็ดี การแข่งดีการริษยาการตระหนี่การโอ้อวดการมีมายาต่างๆนี้ ล้วน อยู่ใน วิถีชีวิตของเราทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดเข้าใจธรรมะตรงนี้ และทำการขูดเกลา คือฝึกหัดขัดเกลาตนเอง ไม่ให้เป็น ไปตาม ธรรมชาติของจิตนะ ที่เป็นไปในทางอกุศลอย่างนี้นะคนคนนั้นก็ชื่อว่า กำลังทำนิพพานให้แจ้งนะได้ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง